วันนี้มีฟุตบอลถ้วยนะครับที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับนั่นก็คือฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองครับคู่ที่ผมจะยกมานะครับคือคู่ที่อยู่ในสาย Group of Death ที่น่าดูที่สุดนะครับสี่ทีมนี้ประกอบไปด้วยปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับบูรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็เอซีมิลานแล้วก็นิวคาสเซิลอีกหนึ่งทีมนะครับเป็นสี่ทีมในกลุ่มเดียวกันนะครับที่น่ารับชมเป็นอย่างมากเลยถือว่าเป็นกลุ่ม Group of Death นะครับแล้วคู่ที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาในวันนี้นะครับนั่นก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้จะเปิดบ้านพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นเองครับ นะสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับเกมล่าสุดที่พบกันมาในรายการนี้นะครับเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับที่เอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปได้สองประตูต่อศูนย์นั่นเองครับสภาพความพร้อมของปารีสแซงต์แชร์แมงเองวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาในการจัดทัพก็ก็จะนำมาด้วยคิริยันเอ็มบัปเป้นะครับอ่าเดมเบเล่นะครับแล้วก็กอนซาโลลามอสยืนเป็นหน้าเป้าในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทีมเยือนอย่างอ่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองวันนี้พวกเขาก็จะนำมาด้วยอ่า อาเดยามี่นะครับยูเลียนบันนะครับแล้วก็เอมเบเล่ชานนะครับนำทัพมาในค่ำคืนนี้เช่นกันเนาะนะครับคู่นี้ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงเองนะครับเกมที่แล้วเพิ่งแพ้มานะครับส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกมที่แล้วก็พลิกเอาชนะมาได้นะครับฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ค่อนข้างดูดีกว่านะครับแต่ปารีสแซงต์แชร์แมงเองนักเตะหลายๆคนก็เก๋าเกมนะครับประสบการณ์ล้นทีมแล้วก็ซุปเปอร์สตาร์ล้นทีมนะครับ ส่วนอ่าดอร์ทมุนด์นะครับนักเตะอ่า นักเตะใหม่ๆนักเตะสดๆนะครับวันนี้โอ้โหสดเจอเก่าน่าจะสู้กันสนุกนะครับคู่นี้นะครับสื่อต่างประเทศมองให้ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อดอร์ทมุนด์อยู่แล้วครับแต่ผมขอไม่มองทางใดทางหนึ่งคู่นี้ผมคิดว่าเจอกันใส่กันมันแน่นอนครับด้วยทั้งสองทีมเป็นทีมที่เล่นเกมรุกมันอยู่แล้วนะครับนะวันนี้ไม่มีมาครองเกมอะไรใส่กันมากมายนะครับวันนี้น่าจะใส่กันยับนะผมขอให้มองไปที่กำแพงสูงเลยเลยกันข้อนี้คู่นี้มองบนๆไว้เลยนะครับมองบนๆได้เลยน่าจะยิงกันมันอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเด็กกับผมนะครับทางเข้าหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ผมเลยนะครับนะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยแล้วกันนะครับให้มองบนๆไว้นะครับ